สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูโป๊ยเซียนแคระนะครับ สีแดงเข้มเลยนะครับ และจะมาบอกนะครับว่าชำยังไงนะครับ ให้ติด ให้รอดและให้สวยงามได้แบบนี้นะครับ ไปชมเลยครับ โป๊ยเซียนแคระนะครับ ผมก็ให้นิยามว่าเป็น ความสวยแบบมินินะครับ ต้นเล็กๆนิดเดียวอย่างนี้ก็มีดอกสวยงามได้นะครับ สำหรับวิธีขยายพันธุ์นะครับ เมื่อเราจะขยายพันธุ์นะครับ ก็ให้งดปุ๋ยนะครับ และงดน้ำด้วยเลยนะครับ ประมาณ1สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกกิ่งที่เรา จะนำมาขยายนะครับก็ ส่วนไหนที่เป็นดอกเรายังอยากชมดอกก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับครับ มาดูส่วนที่เราขยายได้นะครับ เราจะไม่เอาที่อ่อนเกินไปนะครับ ถ้าประมาณนี้นะครับ ให้มันมีความแข็งแรงแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับแบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ นี่ครับ ใช้กรรไกรหนีบลงไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็อาจจะต้องเอาใบล่างออกนะครับ นิดหน่อยนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2นะครับ คือเราจะนำ กิ่งที่ตัดแล้วนะครับ ไปผึ่งไว้ในร่มนะครับ อย่างน้อย 2-3 วันนะครับ เพื่อให้ยางตรงนี้นะครับ แห้งนะครับ และก็แผลปิดนะครับ ถึงจะนำไปชำนะครับ โดยวัสดุชำนะครับ สามารถใช้ดินทั่วๆไปได้เลยนะครับ ที่ไม่ใช่ดินแน่นเกินไปนะครับ ไม่ใช่ดินที่แข็งเกินไปนะครับ ดินถุงเกษตรที่ขายตามร้านต้นไม้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ทุกชนิดนะครับ หลังจากชำนะครับ เราก็ จะเอาไปตั้งไว้นะครับ ในร่มนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ ไม่ได้รดทุกวันนะครับ เรามาดูวันไหนที่ดินมัน แห้งนะครับ เราถึงรดนะครับรดบางๆก็พอนะครับ ถ้าเรามาจับดูแล้วดินเปียกอยู่ก็ไม่ต้องรดนะครับ ก็ประมาณ1เดือนนะครับ พอมีสัญญาณนะครับ ที่แตกยอดใหม่นะครับ แบบอย่างนี้นะครับนี่ พอเราเห็น ตรงส่วนยอดนะครับ มีแตกใบออกมาใหม่นี่แสดงว่ารากออกแล้วนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ ก็ค่อยๆนำไปตากแดด แล้วก็รดน้ำเลี้ยงปกติได้นะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับที่ช่วยให้ดอกสีสดนะครับ ดอกมีสีสันดีก็จะเป็นปุ๋ย ที่มีตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับ เช่นปุ๋ยสูตร 8 24 24 นะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เราก็โรย ห่างๆต้นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ ที่รับชมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ